คลังแจ้งแล้วมาตรการช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนได้รับคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนได้ค่าอะไรบ้างเช็คด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะคลังก็ได้แจ้งค่ะว่ามาตรการช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะก็จะได้รับเงินคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะซึ่งจะมีค่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้นะคะจากบางกอกบิสนิวนะคะก็เป็นข่าวที่ทางเว็บไซต์บางกอกบิสนิวได้ลงไว้นะคะซึ่งก็มีเนื้อหารายละเอียดของข่าวนี้ดังนี้นะคะนายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ผ่านมาได้มีมาตรการต่างๆเพื่อดูแลประชาชนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยที่ได้รับการดูแลผ่านโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะโดยโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยให้ความช่วยเหลือค่าครองชีพผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็จะได้รับวงเงินกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะซึ่งก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง วงเงินในการค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะก็จะได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะคะต่อไปนะคะเป็นวงเงินที่สองนะคะนั่นก็คือวงเงินสำหรับค่ารถโดยสารประจำทางนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเมล์บขสนะคะรถไฟนะคะหรือว่ารถขสมกนะคะก็จะได้รับเพิ่มอีกคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะแล้วก็รายการที่สามนะคะนั่นก็คือค่าก๊าซหุงต้มจำนวนสี่สิบห้าบาทในทุกๆสามเดือนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะนั่นก็คือเงินช่วยค่าไฟฟ้านะคะจำนวนสองร้อยสามสิบบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะและรายการที่ห้านะคะนั่นก็คือเงินช่วยค่าน้ำประปานะคะจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะซึ่งในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยและก็ความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นวงกว้างเลยนะคะรัฐบาลจึงได้มีมาตรการรักษาระดับการบริโภคภายในประเทศนะคะและก็ยังมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่กลุ่มดังกล่าวนะคะซึ่งก็มีอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านคนนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะโดยเป็นการเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะซึ่งก็ได้รับมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะก็จะได้รับรวมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวงเงินในการรูดซื้อสินค้า ค่ารถโดยสารนะคะ แล้วก็ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าน้ำค่าไฟนะคะ แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้รับทุกคนนะคะ จะได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็ได้ทำการแจ้งเข้ามานะคะว่าวงเงินสำหรับค่ารถโดยสารประจำทางจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ขอเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหมอย่างนี้นะคะ ขอเปลี่ยนเป็นเงินสดแทนได้ไหมเพื่อที่จะนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอย่างอื่นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะส่วนมากในต่างจังหวัดจะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าคนที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็จะได้ใช้ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะได้ใช้ในส่วนของค่ารถโดยสารประจำทางนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนี้นะคะ ซึ่งวงเงินในส่วนนี้นะคะ ค่ารถโดยสารประจำทางจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ จะทำการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะคะ ในปีหน้านะคะ ทางเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวงเงินนี้หรือไม่นะคะ เพราะคนส่วนมากนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ในวงเงินส่วนนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนของค่ารถโดยสารประจำทางจำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ